สวัสดีวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 สวัสดีเพื่อนๆ trader และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ โดยกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Follow กันได้ จะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปสรุป Set Index Report ประจำวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เซ็ตปิดไปที่ 1,364.48 จุด ปิดติดลบ 3.36 จุด คิดเป็นติดลบ 0.25% มูลค่าและวอลลุ่มในการ trade บางเฉียบเลยนะครับ มูลค่าซื้อขายรวม 35,778.61 ล้านบาท สรุปยอดซื้อขายแบ่งตามกลุ่มนักลงทุน ต่างชาติขายไป 834.78 ล้านบาท รายย่อยขาย 125.83 ล้านบาท กองทุนซื้อ 646.47 ล้านบาท และโบรกเกอร์ ซื้อไปทั้งสิ้น 314.15 ล้านบาท วันนี้กราฟเซ็ตได้แท่งเทียนเป็นสีเขียวนะครับ แต่ปิดต่ำกว่าแท่งแดงเมื่อวานนี้ กราฟเซ็ตห้อยย้อยลงมา ดูแล้วตลาดหุ้นไทยยังอ่อนแออยู่ ในจำนวนซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบาง ก็มีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading 42.76% หุ้นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในฝั่งขายนะครับ ฝั่งขายมากกว่าฝั่งซื้อ แต่หุ้นตัวที่ถูกขายออกมามีแค่ 3 ตัว ตัวแรกหุ้น Next Point มูลค่าซื้อขาย 237 ล้านบาท หุ้นในกลุ่มนี้ก็ยังหน้าสิ่วหน้าขวานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Next Point หุ้น BYD และหุ้น EA หุ้นตัวที่ 2 ที่ถูกเทขายออกมาก็คือหุ้น BBIK มูลค่าซื้อขาย 16 ล้านบาท หุ้น LST มูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ถูกซื้อเข้าไปได้แก่หุ้น ITC หุ้น Sino หุ้น KCC AMC และหุ้น Eureka หุ้นที่ติด 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น ITC ซื้อขายกันอยู่ที่ 547 ล้านบาท แต่ว่าติดเข้ามาเป็นลำดับที่ 10 หุ้นที่มีปริมาณซื้อขายและมูลค่าสูงรองลงมา ได้แก่หุ้น KCC AMC มูลค่าซื้อขาย 71 ล้านบาท แต่ว่าติดเข้ามาเป็นลำดับที่ 1 ใน 20 Top Gain หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงเป็นลำดับที่ 3 ได้แก่หุ้น BSRC ซื้อขายกันที่ 68 ล้านบาท ติดเข้ามาเป็นลำดับที่ 17 หุ้นที่โดดเด่นแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขาย มีมูลค่าไม่มาก แต่ว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สูงๆ ได้แก่หุ้นสบายเน็กซ์ปิดเป็นบวก 17% หุ้นไซโน่บวกไป 10% หุ้น SCL บวกไป 9% และหุ้นนูซ่าบวกไป 9% เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่เป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับ หุ้นหน้าใหม่ที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ได้แก่หุ้นยูเรกาหุ้น SE Comwell และก็หุ้นทีม G สำหรับหุ้นที่ติด 20 Top Loss ลำดับที่ 1 คือหุ้นกรีน มูลค่าซื้อขาย 19 ล้านบาท ปิดติดลบไป 9% หุ้น RWI ตัวนี้ก็นานๆจะเข้ามาที ปิดติดลบไป 8% มูลค่าซื้อขายเพียง 400,000 กว่าบาท หุ้น BBIK ติดลบไป 6% มูลค่าซื้อขาย 107 ล้านบาท ตัวที่ซื้อขายกันเยอะที่สุดเลยนะครับ คือหุ้น Next 1,935 ล้านบาท หุ้น True ติดลบไป 3% มีมูลค่าซื้อขายสูงถึง 1,114 ล้านบาท หุ้น CCET วันนี้ร่วงลงไป 4% มูลค่าซื้อขาย 385 ล้านบาท หุ้น ECCO ตัวนี้ก็นานๆเข้ามาทีนะครับ ติดลบไป 3% มูลค่าซื้อขาย 307 ล้านบาท หุ้นที่ติด Most Active ในวันนี้ก็ยังคงเป็นกลุ่มเดียวนะครับ หุ้น Next Point และหุ้น EA Next Point มีมูลค่าซื้อขาย 1,935 ล้านบาท EA มูลค่าซื้อขาย 1,308 ล้านบาท รองลงมาก็เป็นหุ้น True และ AOT หุ้น True ซื้อขายกันที่ 1,114 ล้านบาท AOT 1,006 ล้านบาท หุ้นตัวอื่นๆก็ซื้อขายกันในระดับที่ไม่ถึง 1,000 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็เป็น most active ในเชิงลบนะครับ หุ้นที่ไม่บวกไม่ลบเสมอตัวก็ได้แก่ BDMS หุ้น SCB และ CPN หุ้นที่มี Impact ในเชิงบวกได้แก่หุ้นปตท หุ้น ITC และ KTB ส่วนทางฝั่ง Impact เชิงลบได้แก่หุ้น Delta True และหุ้น Gulf หุ้นที่น่าสนใจที่ติด Volume Alert ในวันนี้ก็ได้แก่หุ้น Sino ITC AAI และหุ้น Asian ส่วนตัวที่ติด Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่ BBIK หุ้น AU และ BGRIM สำหรับหุ้นกลุ่มเรือ ในวันนี้ที่โดดเด่นนะครับ คือหุ้น RCL Sino Sonic และหุ้น Wise กลุ่มเรือบวกยกแผง รับค่าระวางเรือโลกพุ่ง 16% โบรกชู RCL Sino Sonic เด่น Sino ติด top gain ลำดับที่ 3 นะครับ Sonic ติดเข้ามาลำดับที่ 11 ส่วนหุ้นที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือหุ้น ITC ติดเข้ามาใน top gain แล้วก็มาติดในกลุ่มของ Most Active ด้วย ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราก็จะพากันไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจนะครับ กราฟหุ้นที่น่าสนใจในช่วงนี้ได้แก่หุ้น BVG บริษัท Blue Venture Group จำกัดมหาชน หุ้น BVG ก็เป็นหุ้น IPO น้องใหม่เข้าตลาดมาได้ไม่นานนะครับ ในปัจจุบันหุ้นอยู่ในแนวรับต่ำๆ มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อ แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วง หลุดแนวรับสำคัญ ลงไปทำราคานิวโล เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูล Fundamental ของหุ้น BVG กันก่อนนะครับ เข้าไปสำรวจตรวจสอบเว็บไซต์ของ blueventuregroup.co.th Blue Venture Group the backbone of motor claims industry เพิ่มศักยภาพการบริหารงานธุรกิจประกันภัย ในวงเล็บรถยนต์ อย่างมืออาชีพด้วยระบบนวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัย ล้ำสมัย ชาญฉลาด ครอบคลุมทุกกระบวนการของธุรกิจประกันภัยรถยนต์ได้อย่างดีที่สุด สำหรับในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ set.or.th บริษัท Blue Venture Group จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจ 4 ธุรกิจได้แก่ 1. ธุรกิจให้บริการระบบแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันสำหรับบริหารจัดการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับประกันภัยรถยนต์ ในวงเล็บระบบ EMCS 2. ธุรกิจให้บริการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ ด้านการรักษาพยาบาลและสินไหมทดแทน รวมถึงการให้คำปรึกษาแนะนำที่เกี่ยวข้อง ผ่านแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชัน ในวงเล็บบริการ TPA 3. ธุรกิจการให้คำปรึกษาด้านคณิตศาสตร์ประกันภัย 4. ธุรกิจการให้บริการนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่อยู่ของบริษัทอยู่ที่เลขที่ 48/21 ซอยรัชดาภิเษก 20 ถนนรัชดาภิเษก แขวงสามเสนนอก เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หุ้น Blue Venture มีมูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ 2,007 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 225 ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เข้ามาด้วยราคา IPO 3 บาท 85 สตางค์ ราคาพา 50 สตางค์ ข้อมูลผู้ถือหุ้น ภาพรวมอัปเดตณวันที่ 12 มีนาคม 2567 หุ้น Blue Venture มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 1,711 คน เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย 1,598 คน คิดเป็น Free Float 35% ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชน ถือหุ้น 65% ลำดับที่ 2 กับลำดับที่ 3 เป็นบุคคลธรรมดา ลำดับที่ 4 บริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชน ถือหุ้น 2.22% ลำดับที่ 5 บริษัทดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชน ถือหุ้น 2.22% เช่นเดียวกัน ลำดับที่ 6 บริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 1.59% ลำดับที่ 7 นายสถาพรงามเรืองพงศ์ถือหุ้น 1.04% ชื่อนี้คุ้นๆนะครับ ลำดับที่ 10 บริษัทไซเทมคอร์ปอเรชั่นจำกัด ถือหุ้น 0.76% ลำดับสุดท้ายลำดับที่ 12 นายสมพงษ์ชนคดีดำรงกุล โดยบริษัทหลักทรัพย์ดาโอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ถือหุ้น 0.66% ส่วนลำดับที่ไม่ได้เอ่ยนามก็เป็นบุคคลธรรมดาครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ Number 1 บริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชน ถือหุ้นเยอะ เจ้าเดียวเกินกว่า 50% ไปแล้ว ข้อมูลปัจจุบันของบริษัทเป็นข้อมูลตัวเลขสำหรับการวิเคราะห์พื้นฐานของหุ้นและบริษัท ปัจจุบันบริษัทมีค่า PE 27.73 PBV 2.40 ปันผล 1.93% ROA 9.07% ROE 8.83% DE ratio 0.22 EPS 0.03 ค่าเบต้า 1.54 ภาพรวมหุ้น Blue Venture ก็เป็นหุ้นที่ดีนะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันเกินกว่ามูลค่าทางบัญชีไปเยอะหน่อย ประมาณ 2 เท่าครึ่ง PE ก็ไม่แพงจนเกินไป การปันผลเปอร์เซ็นต์ยังต่ำอยู่นะครับ ROA กับ ROE เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในอัตราเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ยังไม่ถึง 10% หนี้ของบริษัทในปัจจุบันก็ยังมีน้อยครับ กำไรต่อหุ้นก็ทำได้พอใช้ แต่ก็ยังค่อนข้างต่ำ ความผันผวนของราคาหุ้น เปรียบเทียบกับเซ็ตแล้ว ผันผวนมากกว่าเซ็ตประมาณ 1 เท่าครึ่ง หุ้น Blue Venture ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีในตลาด MAI งบการเงินไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 ก็ออกมาเรียบร้อย งบไตรมาสที่ 1 นี่ออกมาดูไม่ค่อยดีครับ เทียบกับไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 ซึ่งมีกำไร 17 ล้าน ไตรมาส 1 ของปี 2567 มีกำไร 13 ล้าน กำไรลดลงไป 4.33% สำหรับการปันผลเมื่อปีที่แล้วจ่ายปันผล 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อ 30 มีนาคม จ่ายเงินปันผลหุ้นละ 4 สตางค์ ครั้งที่ 2 ขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อ 23 สิงหาคม จ่ายเงินปันผลหุ้นละ 0.0270 บาท สำหรับข้อมูลล่าสุด หุ้น Blue Venture ขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อ 11 มีนาคม 2567 จ่ายปันผลไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 จ่ายปันผลเป็นเงินปันผลในอัตรา 0.0490 บาทต่อหุ้น ราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่ 3 บาท 92 สตางค์ ราคาแพงกว่ามูลค่าจริง 2.40 เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ 1 บาท 67 สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น BVG ใน Time Frame Week ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3 บาท 92 สตางค์ หุ้นอยู่ที่แนวรับต่ำๆนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 3 บาท 78 สตางค์ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 9 บาท 40 สตางค์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ก็มีอินโฟกราฟิกภาพนี้ออกมานะครับ ผู้รอดชีวิตทั้ง 12 ปิดสิ้นปี ราคายังเหนือจอง ก็หมายถึงว่า ปิดสิ้นปี 2566 ราคา IPO เท่าไหร่ ราคาหุ้นก็ยังอยู่เหนือราคาจอง IPO ก็เป็นหุ้นตัวที่พวกเราคุ้นๆกันทั้งนั้นเลย หุ้น Blue Venture ติดลำดับที่ 5 นะครับ อินโฟกราฟิกตรงนี้ก็เอามาจากมิติหุ้น ปัจจุบันข้อมูลก็เปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อไปจะนำเสนอหุ้น IPO น้องใหม่ ไล่กันไปทีละตัวครับ ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น Blue Venture เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อตอนเข้ามาเป็นหุ้น IPO น้องใหม่ ก็คือแท่งแรกหุ้นเปิดได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เข้าตลาดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ราคา IPO 3 บาท 85 สตางค์ เข้า trade วันแรกก็เปิดราคาที่ 6 บาท 35 สตางค์ เพิ่มขึ้น 64.94% จากราคา IPO ก็ถือว่าเปิดเหนือจอง หุ้น BVG ก็เป็นบริษัทย่อยของบริษัทไทยรับประกันภัยต่อจำกัดมหาชน หรือหุ้น THRE ส่วนตัวหุ้น BVG เองนี่ก็มีบริษัทย่อยอีก 3 บริษัท ซึ่งหุ้น BVG ก็เข้าไปถือหุ้นในบริษัทย่อย 100% ทั้ง 3 แห่ง 3 บริษัทนี้ก็ได้แก่บริษัท Blue Venture TPA จำกัด บริษัท Blue Venture Assurance จำกัด และก็บริษัท Blue Venture Tech จำกัด เงินที่ได้จากการระดมทุนในการ IPO ครั้งนี้ บริษัทก็จะนำไปใช้ในการพัฒนาระบบ AI และระบบสารสนเทศขยายธุรกิจไปยังกลุ่มประเทศอาเซียน โดยการลงทุนหรือร่วมทุนกับบริษัทอื่น และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการ หลังจากการเข้า trade แล้ว หุ้น BVG Blue Venture ก็ขึ้นไปทำราคา All Time High ไว้ที่ 9 บาท 40 สตางค์ จากนั้นก็ถอยหลังกลับมา รูดยาวเลยนะครับ ลงมาทำฐานใหม่ที่ราคา 3 บาท 78 สตางค์ ส่วนในช่วงปีใหม่ 2567 ราคาก็ดีดเด้ง rebound ขึ้นไปทำราคาเกิน 5 บาทนิดๆ แล้วก็ถอยกลับมา อยู่ที่บริเวณราคา 4 บาท ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ก็เด้งขึ้นไปยืนที่ราคา 4 บาท 46 สตางค์ ตรงบริเวณจุดนี้ก็น่าจะเป็นการเด้งกลับตัวขึ้นไป เมื่อดูภาพกราฟใน Time Frame Day การลงมาปรับฐานที่ราคา 3 บาท 78 สตางค์ ก็อยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม เมื่อถึงกลางเดือนธันวาคม ก็ขึ้นไป test แนวต้านที่ 5 บาท 5 สตางค์ ไม่ผ่านนะครับ ถอยกลับมา แล้วก็สวิงขึ้นสวิงลง จนสุดท้ายก็ดีดเด้งขึ้นไปยืนที่ 4 บาท 46 สตางค์ ในเดือนมีนาคม 2567 ก็เข้ามาส่องกราฟ Blue Venture อีกครั้งหนึ่ง จากคราวที่แล้ว ราคาหุ้นก็ถอยมาพักตัว แล้วดีดขึ้นไป กราฟในชุดสุดท้าย ดีดทะลุแนวต้าน 5 บาท 5 สตางค์ขึ้นไปได้ ทะลุ 6 บาทขึ้นไปแล้ว แล้วถอยกลับมาพักตัวอยู่ที่ 5 บาท 60 สตางค์ เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 คราวนี้มาดูรายละเอียดให้เข้ากับไทม์ไลน์ของหุ้น จากการลงมาปรับฐานที่ต่ำสุด 3 บาท 78 สตางค์ หุ้นมีเด้ง แล้วถอยกลับมาช่วงนี้ตรงกับการประกาศงบไตรมาสที่ 3 ของปี 2566 ประกาศงบในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ราคาหุ้นก็อยู่ที่ 3 บาท 90 สตางค์ แล้วก็มีเด้ง rebound ขึ้นไป สวิงลงมาเหมือนกับที่เราดูไปเมื่อครั้งก่อน ในช่วงที่สวิงขึ้นไปตรงนี้ ก็ไปเจอกับการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 4 และประกาศงบประจำปีของปี 2566 ประกาศณวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 หุ้นมี dilution effect ถอยกลับลงมานิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เด้งสวนกลับขึ้นไป สวนกลับขึ้นไปก็ไปเจอการขึ้นเครื่องหมาย XD เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 การจ่ายปันผลก็จ่ายนิดเดียว หุ้นมีการเปิดแก็บกระโดดลงมา แต่ก็กระโดดสั้นๆ แล้วหุ้นไปต่อ ดีดขึ้นไปเป็นแท่งเขียวๆยาวๆแท่งนี้ครับ เป็นแท่งที่สร้างความหวัง น่าจะกลับตัวขึ้นไปได้ แต่ก็ไปได้เพียง 6 บาท 25 สตางค์ แล้วถอยกลับมาอยู่ที่ 4 บาท 72 สตางค์ แล้วเด้งขึ้นไปใหม่ แท่งเทียนแท่งนี้ก็สวยงามมาก แต่ไปเจออุปสรรคไปต่อไม่ได้ ในวันถัดมาก็คือวันที่ 10 พฤษภาคม มีการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1 ของปี 2567 งบออกมาไม่ดีครับ หุ้นเปิดแก็บกระโดดลงมา ยืนที่ราคา 4 บาท 48 สตางค์เนี่ยครับ งบไตรมาสที่ 1 ออกมาไม่ดี กำไร 17 ล้าน กำไรลดลงเหลือ 13 ล้าน ลดลงไปเกือบ 25% เจออย่างนี้ก็ร่วง แถม Dilution Effect ยังต่อเนื่องลงมาอีกนะครับ มีแท่งเขียวแท่งนี้เด้งสวนไปนิดๆ แต่ก็ไปไม่รอด ถูกทุบร่วงลงมาอีก ลงมายืนที่ราคา 3 บาท 94 สตางค์ในวันที่ 22 พฤษภาคม จากนั้นก็ถูกทุบลงมาอีก จนสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ 24 พฤษภาคม ก็มีเด้งนิดๆ แท่งเทียนสุดท้ายปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว ขึ้นไปยืนที่ราคา 3 บาท 92 สตางค์ หุ้นก็ลงมาต่ำแล้วนะครับ แนวรับสำหรับวันเปิดทำการสัปดาห์หน้า 3 บาท 84 จะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ก็ยังเหลือแนวรับหลังพิงฝาที่ 3 บาท 78 สตางค์ ถ้ารับไม่อยู่จริงๆก็ลงไปทำราคานิวโล แต่ถ้ารับอยู่แล้วเด้งสวนกลับคืนขึ้นไป สามารถผ่านแนวต้าน 3 บาท 94 4 บาท 14 และ 4 บาท 20 สตางค์ ถ้าผ่าน 3 แนวนี้ขึ้นไปได้ ก็มีหวังกลับตัวขึ้นไปเล่นในโซนบน แล้วถ้ากลับตัวได้จริงๆ ขึ้นไปเหนือกว่า 5 บาทและก็ 6 บาท ถ้าใครเก็บได้ราคาตรงนี้ก็จะกลายเป็นราคาต้นน้ำ แต่ถ้าหุ้นร่วงก็ stop loss อย่างเดียวครับ ลงไปรอที่แนวรับต่ำๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะลงไปถึงไหน วันนี้ก็เลยเอาหุ้นที่อยู่ที่แนวรับ แล้วก็เป็นแนวลุ้น จะรุ่งหรือจะร่วง ตลาดเท่านั้นที่จะเป็นผู้เฉลย ราคาหุ้นปัจจุบัน 3 บาท 92 สตางค์ ก็ยังถือว่าอยู่เหนือราคาจอง IPO นะครับ IPO 3 บาท 85 สตางค์ ราคาตรงนี้ก็เหมือนกับสตาร์ทเริ่มต้นใหม่ จะอยู่หรือจะไปสัปดาห์หน้ารู้เรื่องนะครับ ในวันนี้ก็ฝากเป็นหุ้นกันบ้านให้กับพวกเรา ใครสนใจก็ติดตามผล ใครไม่สนใจก็ผ่านไปครับ